นะครับผมตัวนึง เข้ามาดูกันตอน2ต่อเลยนะครับ EP ที่2เป็นคลิปสั้นๆนะครับมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องลมเรื่องอุปกรณ์นะครับไปดูกันเลยครับ ลมแรงครับน้ำแรงมาก ต้องมาหาหลบ ซุ่มตามหลุมแบบนี้นะครับ เผื่อมีปลาช่อนปลาอะไรขึ้นมานะ นอกลมมันแรงครับ เฝ้าไม่ไหว มีปลานิลตัวใหญ่ๆเยอะแต่ว่าอยู่ไกลนะครับผม ค่อนข้างไกลนะครับ นะครับผมตัวนึง ไกลๆยิงยากครับ โดนเหมือนโดนครับ เหมือนได้ยินเสียงดิ้น โดนจริงๆด้วยครับตัวนี้โดน มันอยู่ไกลครับเลงยากหน่อย แต่ก็พอใช้ได้ครับผมไม่ใหญ่ แต่ลมมันแรงครับวันนี้เลยไม่ค่อยน่าจะ หาปลายากอยู่ ตัวนี้ก็ต้องเก็บไปก่อนนะ โดนครับไอช่อนน้อย เก็บไปก่อนครับวันนี้ลมแรงฮะ พอได้แต้ม ตัวน้อยก็ได้ปลาแดดเดียวครับวันนี้ ใช้ได้อยู่ครับแดดเดียว พอได้อยู่ครับผม ช่อนนะครับช่อนน้อย โดนเฉยเลย หันหน้าให้ ส่วนหน้าเข้าไปเลย ก็มาคุยกันถึงเรื่อง การติดตั้งกล้องจุดแดงช่วยเล็งนะครับ ใน ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ผมใช้กล้องจุดแดงมา หลายปีแล้วครับผม ยิงปลามาเป็น10 ปี ติดกล้องจุดแดงนี่ก็ ประมาณ 5-6 ปีน่าจะได้ที่ใช้มา ด้วยความที่แบบใช้มันจนชินแล้วนะครับ วันนี้มายิงปลาพลาดไปเยอะเลยครับ ผมมัวแต่เล็ง แล้วด้วยความรู้สึกที่แบบเราใช้กล้องอยู่เราลืมอะ เล็งปุ๊บ เอ้า จุดแดงอยู่ไหน ส่ายปืนหา ไม่เจอปลาครับ <laughs> ไม่เจอจุดแดงด้วยความลืมนะครับ ปลาลงไปแล้ว ไม่ได้ปลา นี่ครับ สงสัยด้วยความชินนะครับ ผมก็อาจจะกลับไปติดกล้องจุดแดงเหมือนเดิมนะครับ ติดกล้องช่วยเล็งจุดแดงเหมือนเดิม นี่รางไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เปลี่ยนรางมาใหม่ รางไม้ประดู่แต่ว่าก็ติดกระพี้มาหน่อยนึงไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเสริมยางขึ้นมาอีกเส้นนะครับ วันนี้ปลาลอยไกลนะครับ ด้วยว่าลมมันแรงฮะ ต้องขึ้นต้นไม้สูงๆ เจอลมนิ่งๆหน่อย มีที่ยิงไม่เยอะครับ วันนี้ลมลง ลมกวน ก็ อาจจะต้องกลับไปติดตั้งกล้องเลดดอทนะครับ กล้องจุดแดงเหมือนเดิม ก็ไปทำมาใหม่ ทำสีช่างก็ทำสีด้านมาให้นะครับ ลงแล็กแบบด้านๆมาให้ ก็ใช้รางประดู่ ท้ายก็ประดู่นะครับ มีตา ก็มีตา มีตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายนี่ผมเหลาเองนะครับ เหลาเอง เมื่อก่อนได้ทำปืนขายฮะ ผมก็เหลาทรงนี้ขายเลยครับ แต่ว่ารางวันนี้ผมไม่มีเวลาทำก็ไปฝากให้ พี่ภัคพลนะครับ เป็นช่างปืนยิงปลาอยู่แถวแถวสาย3นะครับผม แกก็ทำรางให้ รางแกก็สวยอยู่ครับ สวยมาก นี่นะครับ แต่ว่าท้ายผมเหลาเอง ท้ายก็เหลาแต่งลายนิดหน่อยครับ ลูกเล่นน้อยๆ ไม่ลูกเล่นเยอะครับ โอเค ก็กลับบ้านกันก่อนแล้วนะครับผม จบคลิปครับวันนี้ ลมแรงครับผม ฝนตกด้วยนิดหน่อยไม่ค่อยได้ปลาครับได้แต่ปลาเล็กนะครับเอาไว้ติดตามรับชมกันคลิปหน้านะครับผม น่าจะมีปลาให้ยิงมากกว่านี้ครับ กลับบ้านกันก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ